สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับกลีบใบตองแบบง่ายๆกันค่ะซึ่งในคลิปนี้จะเป็นการพับแบบกลีบประยุกต์นะคะโดยจะใช้ใบตองทั้งหมด2สีค่ะ เราไปดูวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะวัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีใบตองกรรไกรตัวแม็กและไม้บรรทัดค่ะในส่วนของใบตองนะคะเพื่อนๆจะเลือกใช้ เป็นใบตองอ่อนหรือว่าใบตองสุกผสมกับสีเข้มในลักษณะนี้ก็ได้นะคะตรงนี้แล้วแต่ความชอบกันเลยค่ะเรามาดูวิธีการตัดใบตองค่ะในคลิปนี้นะคะเราจะตัดใบตองทั้งหมด3ขนาด ขนาดที่1นะคะจะตัดอยู่ที่ความกว้าง5เซนติเมตร ยาว15เซนติเมตรค่ะจำนวน1แผ่นนะคะโดยใช้สีอ่อน ต่อไปขนาดที่2ค่ะจะตัดอยู่ที่ความกว้าง6เซนติเมตร ยาว17เซนติเมตรค่ะจำนวน1แผ่นโดยใช้สีเข้มค่ะ และสุดท้ายขนาดที่3ค่ะจะตัดอยู่ที่ความกว้าง7เซนติเมตรยาว17เซนติเมตรจำนวน1แผ่นโดยใช้สีอ่อนค่ะ เราไปดูวิธีการพับกันเลยค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะเราจะทำในส่วนของกลีบชั้นที่1นะคะโดยใช้ใบตองที่มีขนาดเล็กสุดค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะเพื่อนๆหั่นใบตองฝั่งสีด้านนวลเข้าหาตัวจากนั้นหันฝั่งด้านแข็งไปทางด้านขวาต่อไปพับครึ่งค่ะ จากนั้นคลี่ออกค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะพับมุมฝั่งขวาด้านบนโดยการพับเฉียงลงมาด้านล่างในลักษณะนี้แล้วก็ตรงส่วนของมุมตรงนี้นะคะให้ขนานกับรอยพับตรงกึ่งกลางต่อไปค่ะพับโค้งคว่ำลงค่ะให้ขนานกับรอยพับตรงกึ่งกลางอีกเช่นเดิมแบบนี้นะคะ ฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อได้ในรูปแบบนี้แล้วต่อไปนะคะพับมุมฝั่งขวาพับเข้าไปด้านในค่ะ โดยให้ขอบด้านข้างตรงนี้เป็นลักษณะมุมตรงค่ะฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วเย็บแมปตรงฐานด้านล่างค่ะ จากนั้นตัดเจียนฐานด้านล่างออกค่ะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ และต่อไปค่ะให้เพื่อนๆนำใบตองสีเข้มขนาดที่2มาเลยค่ะจากนั้นหั่นใบตองไปในทิศทางเดิมต่อไปพับครึ่งเช่นเดียวกันค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะพับมุมฝั่งขวาด้านบนค่ะโดยการพับเฉียงลงมาด้านล่าง จากนั้นพับโค้งคว่ำลง แล้วก็ให้มุม ขนานกับรอยพับตรงกึ่งกลางอีกเช่นเดิมฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อได้ในรูปแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆนำกลีบที่1ซึ่งจะเป็นกลีบสีอ่อนมาเลยค่ะ จากนั้นวางเข้าไปตรงกลาง และเว้นระยะด้านบนตรงส่วนนี้อยู่ที่1เซนติเมตรแต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถปรับเปลี่ยนระยะการเว้นได้ตามความเหมาะสมนะคะ และเมื่อได้ในรูปแบบนี้แล้วต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มพับมุมฝั่งขวาค่ะ เพื่อนๆพับมุมฝั่งขวานะคะ โค้งคว่ำลงทับกลีบชั้นที่1จากนั้น ยกมุมแล้วก็กระพุ้งกลีบให้ออกด้านข้าง แล้วก็ป้ายเฉียงตรงส่วนของปลายใบตองนะคะ ให้อยู่ตรงกลางแบบนี้ค่ะ ฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อได้ในลักษณะนี้แล้วต่อไปเย็บแม็กตรงฐานด้านล่างค่ะ จากนั้นตัดเจียนฐานด้านล่างออก แบบนี้ค่ะ และต่อไปค่ะ ชั้นสุดท้ายก็คือชั้นที่3นะคะ ก็จะเป็นสีอ่อน แล้วก็พับเช่นเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็ใบตองหันไปในทิศทางเดิมนะคะ พับในรูปแบบเดียวกันเหมือนกลีบชั้นที่2ค่ะ และเมื่อได้ในรูปแบบนี้แล้วต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆนำกลีบ ที่เราพับเสร็จแล้วนะคะ2ชั้นตรงนี้วางทับด้านบนอีกเช่นเดิม แล้วก็วางให้อยู่กึ่งกลาง จากนั้นจัดระยะการเว้นนะคะ อยู่ที่1เซนติเมตรหรือว่าเว้นให้ได้ระยะเท่ากันนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะก็ทำเหมือนเดิม พับกลีบเหมือน ซ้อนกลีบเหมือนกลีบชั้นที่2แบบนี้เลยค่ะทำแบบเดียวกันเลย แบบนี้ค่ะ ฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วเย็บแม็กอีกเช่นเดิมค่ะ จากนั้นก็ตัดเจียนฐานด้านล่างออกให้ดูเรียบร้อยสวยงามนะคะ ค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีการพับกลีบใบตองแบบง่ายๆกันค่ะ สวยงามทำง่ายมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ